สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ ทุกคนหรือว่าพิพิธภัณฑ์เมืองแพร่นั่นเองค่ะก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุ้มเจ้าหลวงสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2435 โดยเจ้าพิริยเทพวงศ์ คุ้มแห่งนี้เป็นอาคารโอ่โถง มีประตูหน้าต่างทั้งหมด 72 บาน งดงามด้วยลวดลายฉลุไม้อยู่ด้านบน ปั้นลมและชายคาน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ 5 ยุคต้น ซึ่งมีรูปทรงเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป หรือทรงขนมปังขิง ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้น และจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2435 คุ้มนี้งดงามใหญ่โต เพราะเงินคงคลังในสมัยพญาพิมพิสารราชานั้นมีมาก ตกมาถึงรุ่นเจ้าพิริยเทพวงศ์ผู้เป็นลูก จึงสามารถสร้างคุ้มหลังใหม่หลังใหญ่ได้ แม้ว่าในปีพุทธศักราช 2433 เป็นปีที่เมืองแพร่ฝนแล้งราษฎรทำนาได้1ส่วน เสีย4ส่วน ต้องเปิดคลังหลวงไปช่วยราษฎรก็ตาม แต่เมืองแพร่ยังมีเงินมากพอที่จะสร้างสถาปัตยกรรมงดงามล้ำค่าหลังนี้ขึ้นมาได้ ในปีพุทธศักราช 2445 ได้เกิดความไม่สงบขึ้นในเมืองนครแพร่ ทำให้เจ้าพิริยเทพวงศ์ได้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่เมืองหลวงพระบางประเทศลาว และไม่ได้มาอีกจนถึงพิราลัย สยามจึงได้ยึดราชสมบัติและคุ้มของเจ้าหลวง และได้ใช้เป็นที่ตั้งของกองทหารม้าจากกรุงเทพที่ส่งมารักษาความสงบเรียบร้อยในเมืองแพร่อยู่ระยะหนึ่ง บริเวณตรงข้ามคุ้มเจ้าหลวงเคยมีคอกม้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่เมื่อปีพุทธศักราช 2454 พญานิกรกิติการ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่คนที่ 4 ได้ย้ายโรงเรียนตัวอย่างเมืองแพร่ โรงเรียนหนังสือไทยตัวอย่าง ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มาตั้งอยู่ตรงข้ามคุ้มเจ้าหลวง โดยโรงเรียนนี้เมื่อแรกก่อตั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าโรงเรียนเทพวงศ์ตามนามของเจ้าพิริยเทพวงศ์ผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2443 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 เมื่ออาคารเรียนไม้สักสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจจากมหาชนชาวเมืองแพร่ทุกหมู่เหล่าเป็นอย่างดี และได้รับการบริจาคไม้สัก 100 ท่อนจากพญาบุรีรัตน์ คุ้มวงศ์บุรี กรมที่ปรึกษาโรงเรียนตัวอย่างเมืองแพร่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าโรงเรียนพิริยาลัย ลงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เจ้าหลวงนครแพร่องค์สุดท้าย และเป็นพระบรมราชานุสรณ์แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ต่อมาโรงเรียนก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ถนนยันตกิจโกศล คือโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ในปัจจุบัน ส่วนคุ้มเจ้าหลวงก็กลายเป็นจวนหรือบ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ จนเมื่อ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้มอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ดูแล และมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้คุ้มเจ้าหลวงหลังนี้ยังเคยใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งที่เสด็จมาเยี่ยมเยือนราษฎรจังหวัดแพร่ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มีนาคม พุทธศักราช 2501 และได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เป็นสถาปัตยกรรมดีเด่นประเภทอาคารสถาบันและสาธารณะ ประจำปีพุทธศักราช 2540 ปัจจุบันคุ้มเจ้าหลวงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของนักเรียนนิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้าชมเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมา โดยไม่เสียค่าเข้าชม เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มีบริการรถรางนำเที่ยวที่สำคัญในตัวเมืองจังหวัดแพร่ทั้งหมด 2 รอบ แบ่งเป็นรอบเช้าเวลา 10 นาฬิกา และรอบบ่ายเวลา 14 นาฬิกา สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ และตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ